โรงเรียนสารสาสน์ประชาอุทิศพิทยาคาร
สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาเรียนเรื่อง การขึ้นและตกของดวงจันทร์ สอนโดยคุณครูสุจิตราคำหอมค่ะ
นักเรียนคะ เรามาฝึกอ่าน conversation กันก่อนนะคะ
How to protect yourself from COVID-19. 1. Wear a face mask. 2. Wash your hands often with soap and water. 3. And wipe your hands with alcohol gel. 4. Keep social distancing. 5. Avoid crowded places. 6. Eat healthy and cooked food. 7. Cover your nose when coughing or sneezing. 8. Always check your body temperature. 9. Do exercise. 10. See a doctor when you feel sick.
ก่อนเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ เรามาลับสมองกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ ครั้งที่ จากนั้นเขียนข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 และข้อที่ 6 ค่ะ
1. ดวงจันทร์ขึ้นทางทิศใด 1. ดวงจันทร์ขึ้นทางทิศใด 2. ดวงจันทร์ตกทางทิศใด 2. ดวงจันทร์ตกทางทิศใด 3. เรามองเห็นดวงจันทร์ในช่วงเวลาใด เรามองเห็นดวงจันทร์ในช่วงเวลาใด 4. ในคืนวันเพ็ญมองเห็นดวงจันทร์เป็นอย่างไร ในคืนวันเพ็ญมองเห็นดวงจันทร์เป็นอย่างไร 5. บนดวงจันทร์มีกระต่ายหรือไม่ บนดวงจันทร์มีกระต่ายหรือไม่ 6. โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางใด โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางใด ให้นักเรียนใส่คำตอบได้เลยนะคะเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ใครถูกใส่1 ใครผิดใส่0 1. ตะวันออก 2. ตะวันตก 3. กลางคืน 4. สว่างเต็มดวง 5. ไม่มี และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ค่ะ ทวนเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นให้นักเรียนนับเลขหนึ่งของตัวเองนะคะ ว่าได้ทั้งหมดกี่ตัว ถ้านักเรียนถูกหมดเลยทั้ง 6 ข้อ แสดงว่านักเรียนเก่งมากๆเลยค่ะ แต่ถ้านักเรียนยังมีผิดบ้างเป็นบางข้อ ให้นักเรียนอ่านหนังสือเพิ่มเติมนะคะ แล้วนักเรียนจะเก่งขึ้นค่ะดวงจันทร์ของเรา ดวงจันทร์เป็นดาวที่มีลักษณะคล้ายทรงกลม มีพื้นผิวขรุขระ เป็นหลุมบ่อ โคจรหรือเคลื่อนที่รอบโลก ดวงจันทร์จึงเป็นบริวารของโลก ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบโลกในทิศทวนเข็มนาฬิกาค่ะ บนดวงจันทร์นั้นไม่มีอากาศ ไม่มีน้ำ และไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ พื้นผิวของดวงจันทร์ส่วนใหญ่ปกคลุมเต็มไปด้วยฝุ่นผงละเอียด และเศษหินชิ้นเล็กชิ้นน้อย และยังมีภูเขาสูง หลุมอุกกาบาต และเหวลึกมากมาย ทั่วบริเวณพื้นผิวของดวงจันทร์ ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่คนบนโลกมองเห็นบางส่วนของดวงจันทร์ได้ เนื่องจากดวงจันทร์ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วสะท้อนเข้าสู่ตา ขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกค่ะ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกประมาณ 27.32 วัน มีแรงโน้มถ่วงประมาณ 0.166 เท่าของโลก ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 3,474 กิโลเมตร และห่างจากโลกประมาณ 384,400 กิโลเมตรค่ะ เมื่อพ.ศ. 2512 นีล อาร์มสตรอง และอีก2คน นักบินอวกาศขององค์การนาซา ประเทศสหรัฐอเมริกา เดินทางไปกับยานอพอลโล 11 ซึ่งลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จค่ะ การขึ้น ตก และรูปร่างของดวงจันทร์ เราจะเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออก และตกทางด้านทิศตะวันตก เหมือนกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะ ทำให้มองเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออก และตกทางด้านทิศตะวันตกค่ะ โลกและดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกา หรือจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ขณะที่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง ก็เคลื่อนที่รอบโลกจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกด้วยเช่นกัน ซึ่งการเคลื่อนที่ของดวงจันทร์รอบโลกเรียกว่าการโคจรนะคะ สำหรับในสไลด์นี้จะเป็นรูปร่างของดวงจันทร์ ตั้งแต่ขึ้น 8 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำ แรม 8 ค่ำ และแรม 15 ค่ำนะคะ
การขึ้นและตกของดวงจันทร์ สวัสดีจ้าน้องๆ วันนี้พี่นับดาวจะพาน้องๆไปรู้จักกับดวงจันทร์ของเรากันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ดวงจันทร์เป็นดาวลักษณะคล้ายทรงกลม เป็นบริวารของโลก ในคืนวันเพ็ญหรือวันขึ้น 15 ค่ำ จะมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างคล้ายวงกลม มีสีขาวนวล มีร่องรอยสีเทาแต่งแต้ม ร่องรอยสีเทาที่มองเห็นก็คือหลุมบ่อบนดวงจันทร์นั่นเอง บางคนจินตนาการร่องรอยนี้เป็นรูปร่างต่างๆ เช่น กระต่ายหรือตากับยาย ดวงจันทร์มีการหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งเราเรียกว่าการหมุนสมวาน คือเวลาที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก เท่ากับเวลาที่ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง ส่งผลให้โลกเห็นดวงจันทร์เพียงด้านเดียว เราเรียกด้านที่หันเข้าหาเราว่า ด้านใกล้ ส่วนด้านตรงข้าม คือด้านไกล เป็นด้านที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ เมื่อเปรียบเทียบการแปรคาบโคจรตามมาตรภูมิศาสตร์ ระหว่าง โลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดเป็นเฟสของดวงจันทร์ จะซ้ำรอบทุกๆ ช่วง 29.5 วัน เรียกว่า คาบไซโนดิก การขึ้นและตกของดวงจันทร์เกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมองจากเหนือขั้วโลกเหนือ ทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นจากขอบฟ้าทางด้านตะวันออก และลับขอบฟ้าทางด้านตะวันตก การที่คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางตะวันออก และตกทางด้านตะวันตก เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลก โดยเส้นทางการขึ้นและตกในแต่ละวันเป็นแบบรูปค่ะ
โลกใบที่เราอยู่นี้เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่กำลังหมุนรอบตัวเองไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา การหมุนรอบตัวเองของโลกใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน เพราะโลกของเราหมุนรอบตัวเองอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน ในขณะที่โลกของเรากำลังหมุนรอบตัวเองอยู่นั้น ดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาวบริวารของโลกก็กำลังโคจรรอบโลกของเราด้วย โดยดวงจันทร์จะโคจรรอบโลกของเราเป็นเวลาประมาณ 30 วันหรือ 1 เดือน ดังนั้นใน 1 วันที่โลกหมุนรอบตัวเองครบ 1 รอบ ดวงจันทร์จะโคจรรอบโลกไปได้ระยะทางประมาณ 1 ส่วนใน 30 ส่วน หรือเคลื่อนที่ไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงจันทร์ เมื่อมองจากบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือ ทำให้คนบนโลกมองเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นทางด้านตะวันออก และตกทางด้านตะวันตกนะคะ จากสไลด์นี้ให้นักเรียนสังเกต ในแต่ละวันนักเรียนมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างอย่างไรบ้างคะ ดวงจันทร์มีรูปร่าง เสี้ยวเล็กๆ เสี้ยวใหญ่ ครึ่งวงกลม วงกลม ให้นักเรียนสังเกตที่สไลด์นี้นะคะ รูปร่างของดวงจันทร์สังเกตได้อย่างไรบ้าง รูปร่างของดวงจันทร์ สังเกตเห็นได้จากส่วนสว่างของดวงจันทร์ เรามาสรุปกันนะคะ ดวงจันทร์มีปรากฏการณ์การเคลื่อนที่ขึ้นและตก เป็นแบบรูป โดยคนบนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางด้านตะวันออก และตกทางด้านตะวันตกทุกวันนะคะ และดวงจันทร์มีปรากฏการณ์การเปลี่ยนรูปร่าง เป็นแบบรูปโดยคนบนโลกจะมองเห็นดวงจันทร์มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างในแต่ละวัน โดยมีลักษณะซ้ำกันทุกเดือนค่ะ แบบฝึกหัดหน้า 155 2. สาเหตุการเกิดปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงจันทร์ นักเรียนและเพื่อนข้างๆช่วยกันคิดว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือผิด และแก้ไขข้อความที่ผิดให้ถูกต้อง 1. เรามองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นทางขอบฟ้าด้านเดียวกัน 2. ขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก โลกก็โคจรรอบดวงจันทร์เช่นกัน 3. โลกหมุนรอบตัวเอง จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก เราจึงเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน ถูกกันไหมคะ เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ จากข้อที่ 1 ข้อความที่เขากำหนดให้ก็คือ เรามองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นทางขอบฟ้าด้านเดียวกัน จากข้อความนี้ นักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดคะ คำตอบก็คือ ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ จากข้อความ ขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก โลกก็โคจรรอบดวงจันทร์เช่นกัน จากข้อความนี้ ถูกหรือผิดคะ คำตอบก็คือ ผิดนะคะ เพราะขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก ทั้งดวงจันทร์และโลก ก็หมุนรอบตัวเองเช่นกัน ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ จากข้อความโลกหมุนรอบตัวเอง จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก เราจึงเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก จากข้อความนี้ถูกหรือผิดคะ คำตอบก็คือ ผิดนะคะ ต้องเป็นโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก เราจึงเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนอย่าลืม อ่านหนังสือเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ
สำหรับในวันนี้คุณครูให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ See you again next time. Have a nice day.